บทสาธยายธรรม เรื่องทุติยกัสสปสูตร เมื่อวิปัสสนาญาณคือหนทางสู่ความหลุดพ้นแห่งใจ ที่มา พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สขาทวรรค เทวปุตตสังยุตปฐมวรรค เจริญพรสาธุชนผู้มีปัญญา เป็นเครื่องเห็นแจ้งในความเกิดดับแห่งสังขารโลกทุกท่าน ในวาระนี้อาตมาจะขอนำพระสูตรหนึ่ง ซึ่งเป็นคำสอนอันลึกซึ้งจากกัสสปะเทพบุตร มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ เป็นการชี้แนะถึงข้อปฏิบัติอันเป็นหัวใจ ที่จะนำพาภิกษุผู้มุ่งหวังความหลุดพ้นไปสู่จุดหมายปลายทางได้อย่างแท้จริง พระสูตรนี้มีชื่อว่า ทุติยกัสสปสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรกันก่อน คำว่า ทุติยะกัสสะปะสูตร เป็นภาษาบาลี คำว่าทุติยะ แปลว่า ที่สอง และคำว่า กัสสปะ คือนามของเทพบุตร เมื่อรวมกันแล้ว ทุติยกัสสปะสูตร จึงหมายถึงพระสูตรที่ว่าด้วยเทพบุตร ชื่อกัสสปะ สูตรที่สอง หัวใจของพระสูตรนี้คือการสรุปรวบยอดหนทางปฏิบัติ เพื่อบรรลุอรหัตผล อันเป็นที่สุดแห่งหทัยไว้ในคุณธรรม4ประการ อย่างสมบูรณ์พร้อม ซึ่งชี้ให้เห็นว่า ภิกษุผู้มุ่งหวังความหลุดพ้นนั้น พึงเป็นผู้ 1. เป็นชายี คือผู้เพ่งพินิจด้วยฌานทั้งสอง 2. มีจิตหลุดพ้นแล้วด้วยวิมุตติในกรรมฐาน 3. รู้แจ้งความเกิดและความดับของโลก 4. เป็นผู้อันตัณหาและทิฏฐิไม่อาศัยแล้ว เรื่องราวในพระสูตรนี้เริ่มต้นขึ้นณพระวิหารเชตวัน ในราตรีอันหนึ่ง อันสงบสงัดได้มีกัสสปะเทพบุตร ปรากฏกายขึ้นด้วยรัศมีอันรุ่งเรือง ส่องสว่างไปทั่วทั้งพระเชตวัน จากนั้นจึงได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค แล้วยืนอยู่ณที่อันสมควร แล้วได้กล่าวคาถาขึ้นว่า ภิกษุพึงเป็นผู้เพ่งพินิจมีจิตหลุดพ้นแล้ว พึงหวังความบรรลุถึงที่สุดแห่งหทัย รู้แจ้งความเกิดและความดับแห่งโลกแล้ว เป็นผู้มีจิตดี ไม่อาศัยตัณหาและทิฏฐิ ผู้นั้นชื่อว่ามีอานิสงส์คืออรหัตผล คาถาบทนี้คือการสรุปหนทางของพระอรหันต์ไว้อย่างสมบูรณ์ ซึ่งพระอรรถกถาจารย์ได้ขยายความไว้อย่างละเอียดละออว่า ประการแรกเป็นผู้เพ่งพินิจซึ่งก็คือ ชายี หมายถึงการเพ่งพินิจด้วยฌานสองประเภท คือ 1. อารัมมณูปนิชฌานได้แก่ สมถฌาน และ 2. ลักขณูปนิชฌานได้แก่ วิปัสสนาฌาน ประการที่สองมีจิตหลุดพ้นแล้ว บาลีว่า วิมุตตจิตโต หมายถึงมีจิตที่หลุดพ้นจากนิวรณ์ได้ ด้วยอำนาจแห่งสมาธิในกรรมฐาน ประการที่สามพึงหวังความบรรลุถึงที่สุดแห่งหทัย บาลีว่า อากังเข เวหทยัสสานุปปติง หมายถึง การมีความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะบรรลุถึงอรหัตตผล อันเป็นที่สุดแห่งพรหมจรรย์ ประการที่สี่รู้แจ้งความเกิดและความดับของโลก บาลีว่า โลกสะยตวา อุทยพยัญจะ หมายถึงการมีวิปัสสนาญาณที่เห็นแจ้งในความเกิดขึ้นและดับไปของสังขารโลก คือขันธ์ห้า ประการที่ห้าเป็นผู้มีจิตดี ไม่อาศัยตัณหาและทิฏฐิ บาลีว่า สุเจตโส อนิสิโต หมายถึงการเป็นผู้มีจิตที่ปราศจากอุปกิเลส และไม่อาศัยตัณหาและทิฏฐิเป็นที่พำนัก และที่สุดท้าย ผู้นั้นชื่อว่า มีอานิสงส์คืออรหัตผล บาลีว่า ตถานิสังโส หมายถึงผู้ที่ปฏิบัติได้ครบถ้วนเช่นนี้ ย่อมได้รับอานิสงส์อันสูงสุด คือการบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้อย่างแน่นอน การเดินทางสู่ความเป็นพระอรหันต์นี้ อาจเปรียบได้กับการเดินทางของนักปีนเขา ผู้มุ่งสู่ยอดเขาสูงสุด การเป็นชายีมีจิตหลุดพ้น เปรียบเสมือนการมีร่างกายที่แข็งแรงและจิตใจที่มุ่งมั่น ความหวังในอรหัตผล เปรียบเสมือนการตั้งเป้าหมายไว้ที่ยอดเขา การรู้แจ้งความเกิดดับของโลก เปรียบเสมือนการมีแผนที่และทักษะในการอ่านสภาพอากาศ ที่ทำให้รู้เท่าทันอุปสรรคและความเปลี่ยนแปลงระหว่างทาง การไม่อาศัยตัณหาและทิฏฐิ เปรียบเสมือนการไม่แบกสัมภาระที่ไม่จำเป็น ขึ้นไปให้เป็นภาระ และอรหัตผลก็คือการพิชิตยอดเขาได้สำเร็จ ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ ก็คือการมอบพิมพ์เขียวแห่งการปฏิบัติเพื่อความเป็นพระอรหันต์ให้แก่เรา ขอให้เราจงเริ่มต้นจากการฝึกฝนสมถะและวิปัสสนา ให้เป็นพื้นฐานจากนั้น จงตั้งเป้าหมายสูงสุดไว้ที่อรหัตผล และจงมีความเพียรในการเจริญวิปัสสนาญาณให้เห็นแจ้งในความไม่เที่ยงของสังขารทั้งปวงอยู่เสมอ เมื่อปัญญาแก่กล้าขึ้นจนสามารถละตัณหาและทิฏฐิได้โดยสิ้นเชิงแล้ว เมื่อนั้นเราก็จะสามารถบรรลุถึงที่สุดแห่งหทัย และได้รับอานิสงส์อันสูงสุด คือการเป็นพระอรหันต์ได้อย่างแน่นอน เอวัง ก็มีด้วยประการฉะนี้